แล้วที่สำคัญก็คือว่าในในในกลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ประกาศจุดยืนออกมาชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิใจไทยก็ชัดเจนว่าว่าเขาเอาแน่เขาโหวตรับร่างแน่แล้วก็หนุนกับการมีสสร
แล้วก็
แต่ที่ยัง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 สงวนท่าทีก็คือพรรคแกนนำรัฐบาลนี่แหละที่ยัง
คือ ครับ
สงวนท่าทีเหมือนกับรอดูสัญญาณสุดท้ายจากจาก
อ่า
ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับว่า
ครับ
สัญญาณสุดท้ายจะมายังไงเพื่อที่จะได้ตอบสนองกับสัญญาณสุดท้ายตรงนั้นให้ได้นะครับเออ
อ่า หลายคน สุปันไม่ดูเรื่องของเพื่อไทยตอนนี้เพื่อไทยก็ก็อ่อนลงเยอะแล้วก็ต้องดูทิศทางลม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแรงลมพัดสอบจะจะแค่ไหน
ครับ
แต่ที่ยืนอยู่ข้างกระแสเนี่ยชัดๆเนี่ยก็คือภูมิใจไทย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าภูมิใจไทยตอนนี้เขาเขาเขายืนเขาขึ้นภูดูกระแสลมได้ไง
อ่า
เขาก็มีถ้าก็คือว่าเอ๊ะถ้า ฉันเผื่อหันหลังหรือว่าทำเป็นเอียงเอียงตาเหล่ในส่วนของรัฐบาลนี่ยุ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ภูมิใจไทยก็เก็บแต้มยืนอยู่ข้างกระแสไปใช่ไหม
อ่า ครับ
ก็คือ พูดง่ายอ่ะก็คืออยู่กับกระแสไป
อืม
แต่แต่ก็อย่าหลงกระแสแล้วกัน
ครับแล้วอาจจะ
ไม่ต้อง
อาจจะมองข้ามช็อตไปถึงวันที่สองธันวาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับภูมิใจไทยถ้าเกิดอุบัติเหตุกับ ลุงตู่ขึ้นมาในวันที่สองธันวาคมเนี่ยอาจจะหวยจะมาออกที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องต้องเหมือนกับว่าต้องประคองตัวแสดงท่าทีเพื่อที่จะสร้างสร้างคะแนนนิยมไปด้วยว่าเอ้ยนี่เออ
อ่า ผมว่าคนนอกคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ผมว่าหาคน
อ่าฮะ ครับอืม
อันที่จริงจะเป็นคนในอ่ะ
ครับ
แต่สปีดสูงลาออกไปก่อนไงตอนนี้เลยมี
อ่าฮะ
สารภาพไม่ได้เป็นสสในสภาผมพูดแบบนี้หลายคนน่าจะรู้
ครับ อืม อ่าฮะ ครับเออครับ
อ่า
<laughs> เราก็เราอยากจะขมวดประเด็นตรงนี้ว่าเอ๊ะสิบเจ็ด สิบแปดในมุมของคุณสุปันมองว่า มันจะเอ่อผ่านพ้นไป
เอา เดินหน้ากันสองกลุ่ม
อ่าฮะมีการเผชิญหน้ากันที่ที่สภาของสองขั้วแต่ในสภาเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะโหวตผ่านไปด้วยดีไหม
อ่า ครับ อ่า ผมว่าตัวแปรเนี่ยผมยังไม่กล้าฟันธงตัวแปรเนี่ยอยู่ที่อ่าอยู่ที่สวกับสสอ่าฝ่ายรัฐบาล
โดยเฉพาะพลังประชารัฐ
โดยเฉพาะพลังประชารัฐก็ยังกึกกึกกักอยู่
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ดูว่า ในส่วนของหัวหน้าพรรคก็ยังจะเอาไม่อยู่
ครับอือฮึอืม อ่าฮะอ้าวนั่นก็ก็ก็เป็นการลุ้นระทึกกันต่อไปดูว่าเกมนี้มันจะจบกันยังไงจะจะจะเคลื่อนตัวไปยังไงในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็เป็นอะไรที่เราต้องเฝ้าจับตาดูห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับ
ผม ผมฝากนิดนึง
ครับ อ่าฮะ
ผมคิดว่า มันพูดได้ไหมไม่รู้แต่ว่าผมอยากให้รอบคอบอ่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเตรียมเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก็ทางดีก็ก็ดีเหมือนกัน
อืม หมายถึงยังไงครับเตียงทำหนีทีไล่
คือในสภาเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก็ก็เหมือนกันแม้บอกว่าจะกลางคืนกลัวปิดเดี๋ยวกลางวันเขาก็ปิดได้
อ๋อครับ
นะแล้วก็จะใช้มุกเดิมๆออกออกเรื่องผมคิดว่าเขาก็รู้ทันแล้วอันนี้ผมพูดไม่
อ่าฮะ อืมอืมครับครับครับ
ช่องนะ ว่าเฮ้ย
เออ
คือบางทีมันต้องมองให้รอบด้านไง
อ่าฮะ ครับ
เตรียมเตรียมขนย้ายทางอากาศไปบ้างก็ดี
อืมอืมขนาดนั้นเลยนะ อันนี้เหมือนกับว่าประเมินว่าเป็นเป็นภาพที่มันอาจจะเร็วสุดๆก็คืออาจจะต้องมีการอพยพกันทางอากาศอ่าฮะ
นะถ้าถ้า คือ เวลาเราทำงานเคลื่อนไหวหรือว่าทำในสถานการณ์การตั้งรับการเคลื่อนไหวมันต้องคิดให้ให้หลุดโลกไว้ก่อน
ครับ อืมอืม
แล้วก็บีบวิเคราะห์เข้ามาวิเคราะห์เข้ามาวิเคราะห์เข้ามา
ครับ
พอผมบอกว่าสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดเขาจะเขาจะระดมกันได้แค่ไหนอ่ะ
อือฮึ
ย้อนกลับไปที่ผมพาดหัวไว้ก็คือว่านักเรียนปิดเทอมเนี่ยมันไม่ได้ออกกันมาง่ายๆนะคุณศักดิ์ชัยที่ผ่านมา
อืม
เขาร่วมชุมนุมได้เพราะออกมาเรียนไง
ครับใช่ใช่ใช่
ออกเรียนเลิกเรียนแล้วก่อนกลับบ้านก็ไปชุมนุมไง
ครับอืม
แต่ตอนนี้ปิดเทอมแล้วไม่อยู่บ้าน
ครับ
ปิดเทอมนี่แม่ไม่ได้จ่ายตังค์เต็มที่นะคุณศักดิ์ชัย
อ่า
เคยได้ร้อยนี่ก็เหลือวันละสี่สิบ
<laughs> ถูกตัดเบี้ยเลี้ยงเหรอ
เออ
<laughs> ถูกถูกตัดน้ำเลี้ยงเหรอ
เออถูกมวลชนถูกตัดนะ
อ่าฮะ ครับอ่า
นักศึกษาเตรียมสอบนะ
ฮะ อ่า
หรือบางมหาลัยสอบเสร็จแล้วกลับบ้านต่างจังหวัดแล้ว
ครับอืม อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ในส่วนของที่พนักงานออฟฟิศซึ่งเป็นมวลชนรองเนี่ย
ใช่ อือฮึ
คือตอนนี้เดือนพฤศจิกายนก็ต้องเร่งปิดจ็อบดิ
ครับอือฮึ
เพราะว่าต้องเตรียมต้องปิดจ็อบงานให้เสร็จเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องรอไอ้โบนัสจะขึ้นหรือเปล่าเงินเดือนจะปรับหรือไม่
อืม อืม ครับ
หลังเอ้ยเขายังเหลือเดือนไม่เดือนธันวาเดือนเลี้ยงปีใหม่เขา
อืม อืม ครับ อ
เพราะนั้นเนี่ยื
ม
ก็ต้องถามว่ามวลชนหลักของของการชุมนุมครั้งนี้ เป็นมวลชนที่กลับบ้านดึกไม่ได้
อืม ครับอืม
เอาไปอ่านเถอะมุมที่ไม่ได้มองอ่ะแสงแดงผมไอ้ผม
อืมครับ อ่าฮะ
ไป
ไปดูใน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 เพจ
ไป
เฟซบุ๊กของชวนหาเรื่องเพิ่มเติม
คุยกับ
ครับอ่าฮะ
นะ